สะพานไม้ครับมา มาขึ้นครับ มาขึ้นครับ โคนขึ้นเม็ดขึ้น เรือไป เบียร์ขึ้นครับทิมลงมาเลยเออนั่นแหละดีมาก <laughs> รู้งานดีกว่า กินเลยดีไหม ทางพงกระลอกอ่ะมาไปก่อนใจเย็นเดี๋ยวค่อยกิน ดันขึ้นไปครับ ทิมเลยครับเบี้ยสูง อืม ดันขึ้นไปครับดันขึ้นไป ดันขึ้นไปครับโคนขึ้นไป กินครับผม อือฮึอือฮึอือฮึ กินตัวนั้นเขาจะกินทางตัวนี้ป่าวะ อ่ะกินตัวนี้แล้วกัน โอเคอ่ะกินครับแล้วก็ไล่โคนด้วย โคนนี้ไปไหน กินตัวนี้ก่อนแล้วกันมาแลกมากัน โอ้มาครับกระโดดกินเลยอืม มาตัวป่วน เอางั้นกินเลยครับทำลาย ทำลายครับทำลาย โอเคไปจ่อมาตัวนี้ โอ้ถอยโคนลงมาแล้วครับ ไปครับ ต่อมาว่ะ นอกจากต่อมาแล้วยังต่อเรือด้วยเว้ย ไปครับผม ไปครับผมโคนขึ้น ไปครับม้าไป แยงไปเลย เอา ไปครับเสริมกำลัง นั่นแน่จะมาเล่นตัวอ่อนแอเราเว้ย ดันขึ้นไปหนึ่งตา กินมาเราต้องเอามากินเลยนะครับเอาเม็ดกินเอ้ยเอาเม็ดกินไม่ได้ จริงๆนะจุดๆนี้ผมกินแบบรัวๆได้เลยนี่ว่าโอ้โหแม่งน่าเสียดายเมื่อกี้ เมื่อกี้มันกินรัวได้นะ โอเคอ่ะอ่ะอ่ะ ต้องบังคับหน่อยแล้วอ่ะมาเอาโคนหน่อยดีกว่ามา กินโคนครับกินโคน อืม แบ่งกำลังไปเว้ย ปะเรามาแบ่งกำลังฝั่งนี้บ้างดีกว่า ลูกขุดดีกว่า เฮ้ยกินเลยเว้ย อืม กินครับ แต่จะลุกกินเรือนะ คุณไม่ขยับอ่ะ ไปป้องกันมาฮะ ลุกหนึ่งที่เขาต้องเอาเรือปิดเชื่อผมไหม แล้วเราก็ลงมาด้านล่างนะครับเราไม่ต่อหรอกเราจะกินเบี้ยฟรี ใช่เขาเปิดมาไม่ได้นะเปิดมาเฮ้ยแม่งเปิดได้ว่ะ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องจัดการหน่อยแล้วล่ะ ลอดช่องน้ำกะทิ เดี๋ยวเราจะเอาเม็ดแยงไม้แยงเรือนะท่านผู้ชมดูดิเขาจะทำไง เฮ้ยจริงๆผมลุกซ้ำได้นะแต่ว่าเขาเอาเรือปิดได้นะครับแต่ว่าผมแยงตัวนี้ไปก่อนดีกว่า ให้เขาตื่นเต้นหน่อยหนึ่ง โอเคแยงตัวนั้น อือฮึ กินเลยดีไหมแลกไปเลยดีป่ะ ผมกินก่อนแล้วกันนะครับตัวหนึ่งให้เรือเขามีโอกาสได้หนี เพราะว่าเรือหนีโคนก็ตายไงประมาณนั้น ถอยไปตัวนู้นไว้ โอเคอ่ะลุกอีกหนึ่งที่ที่ไปไหน หนีไปตานู้นเลยไปครับกดเลย กดมา กดมา ไหนขึ้นมาเหรอ จะกินเม็ดไว้ จะมากินเม็ดเรา ทำไงดีดันขึ้นไปครับ ไม่ให้กิน เฮ้ย ทำอะไรอะ ไปครับม้วนโคนแล้ว เฮ้ย พี่ทำอะไรอะ ไปครับโคนไปอีกตัว เอาเปิดมาแล้วเว้ย อืม งั้นหนีมาฝั่งนี้ก็ได้วะ เฮ้ยมากินเรือเราเว้ย หนีขึ้นไปข้างบนก็ได้นะ <laughs> อีกทีเดียวตายแล้วครับ น่าจะแก้ไม่ได้ละ วิธีแก้ก็คือต้องเอาโคนกินเบี้ยเลยนะท่านผู้ชมนะวิธีแก้ เฮ้ยมันก็ไม่ได้นี่หว่าหนีไม่ทันอยู่ดีโคนกินเบี้ยก็ไม่รอดอยู่ดีนะเพราะว่าผมลุกอย่างนี้ละ โอเคขอบคุณครับ